สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมช่องเกษตรบ้านๆนะครับ คลิปนี้ผมมีผลิตภัณฑ์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบทำ ปุ๋ยหมักหรือว่าชอบทำน้ำหมักนะครับ มาเป็นองค์ประกอบนะครับ หรือเป็นตัวเสริมที่จะไปทำ น้ำหมักนะครับ นั่นก็คือ ตัวนี้นะครับ ตอนซื้อมาก็จะมาคู่กันเลยนะครับ จะเป็นหัวเชื้อ SM แล้วก็สารปรับปรุงดิน SM นะครับ ซึ่งตอนซื้อมาเนี่ยจะมาคู่กันนะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆจะใช้ร่วมกันเนี่ยนะครับ ใช้คู่กันเนี่ยผมจะแนะนำ ในการทำน้ำหมักนะครับ แต่ถ้าจะใช้แยกกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะมาพูดในตอนท้ายนะครับ ในกรณีว่าจะใช้แยกกันนะครับ ในนี้นะจะเป็นหัวเชื้อ SM นะครับ ตัวนี้จะเป็นสารปรับปรุงดิน SM นะครับ ในนี้ก็จะประกอบไปด้วยแร่ซิลิก้า แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส และก็โพแทสเซียม แล้วก็ธาตุอาหารอื่นๆอีกนะครับ เปรียบเสมือนเป็นธาตุอาหารรองนะครับ หรือว่าธาตุอาหารเสริมอยู่ในถุงนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นจุลินทรีย์นะครับ ที่จะไปช่วยในการย่อยสลายนะครับ ในส่วนของน้ำหมักนั่นเองนะครับ ซึ่ง น้ำหมักที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้นะครับ ก็แนะนำเลยให้เป็นน้ำหมักปลานะครับ น้ำหมักมีหลากหลายชนิดมากนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักผลไม้ ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสดต่างๆ นานานะครับ แต่น้ำหมักที่ มีธาตุอาหารครบทั้ง 16 ธาตุนะครับ น้ำหมักที่ มี เรียกได้ว่า ใช้ตัวเดียวจบเลยตั้งแต่เริ่มปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยว นั่นก็คือน้ำหมักปลานะครับ น้ำหมักปลาเนี่ยจะมีธาตุอาหารครบเลยนะครับ ก็จะเป็นธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริม จุลธาตุอาหารครบเลยนะครับ 16 ธาตุที่ผู้ต้องการนะครับ มีครบอยู่ในน้ำหมักปลา ดังนั้นเพื่อนๆที่ทำเกษตรอินทรีย์นะครับ หรือทำเกษตรที่ผักสวนครัวที่ปลูกไว้ข้างบ้านเนี่ย ผมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมีน้ำหมักปลาเอาไว้นะครับทำเอาไว้เก็บเอาไว้นะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย เพื่อนๆสามารถนำ2อย่างนี้นะครับ ไปผสม ร่วมกับน้ำหมักปลานะครับ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาบอกสูตรน้ำหมักปลาด้วยนะครับ วัตถุดิบต้องใช้ยังไงใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับ มาบอกสูตรให้นะครับ การทำน้ำหมักปลานะครับ ก็จะมี ปลาทะเลหรือว่าปลาน้ำจืดก็ได้นะครับ แต่ถ้าว่าหาได้เนาะให้เป็นปลาทะเลจะดีนะครับ 20 กิโล แล้วก็กากน้ำตาล 20 กิโลนะครับ รำละเอียด 4 กิโล สับปะรด 5 กิโล น้ำสะอาด 2 น้ำสะอาด 150 ลิตร แล้วก็หัวเชื้อ SM ถึงซอง สารปรับปรุงดิน SM 1 ถุงนะครับ หมักร่วมกันนะครับ ผสมหมักร่วมกันเลยนะครับ ให้หมักอย่างน้อยนะครับผมขออย่างน้อยเลยก็คือ6เดือนนะครับแต่ถ้าจะให้ดี1ปีนะครับจะให้ดีคือ1ปี นะครับระยะเวลา1ปีหรือว่า2ปี3ปีเนี่ยน้ำหมักปลาเนี่ยยิ่งหมักนานยิ่งดีนะครับยิ่งเราหมักนานเนี่ยมันจะได้ความละเอียด นะครับความเป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับ ของน้ำหมักปลาเนี่ยจะยิ่งดีมากๆนะครับจะได้เราหมักนานเท่าไหร่นะครับเราจะได้น้ำหมักที่เรียกว่านาโนได้เลยนะครับฉีดพ่นไปปุ๊บ พืชสามารถดูดซึมได้ทันทีโดยที่ว่าไม่ต้องใช้สารจับใบเลยนะครับถ้าเราหมักเอาไว้นานๆเนาะการย่อยสลายเนี่ยโมเลกุลของน้ำหมักเนี่ยมันจะเล็กๆจนสามารถที่จะดูดซึมเข้าสู่ปากใบพืชได้ทันทีนะครับ1ปีขึ้นไปนะ6เดือนเนี่ยใช้ได้นะครับ6เดือนเนี่ยนำไปใช้ได้แล้วนะครับก็ หมักนะครับน้ำหมักปลาเนี่ยหมักเอาไปนะครับนานๆเนี่ยยิ่งนานยิ่งดีนะครับ นี่ก็คือน้ำหมักที่ผมอยากจะแนะนำแล้วก็ให้ใช้ผลิตภัณฑ์2อย่างนี้นะครับควบคู่กันไปนะครับตัวนี้ผมจะได้ธาตุอาหารเสริม เข้าลงไปในน้ำหมักปลาส่วนตัวนี้จะช่วยในการย่อยสลายของปลานะครับได้ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะได้เป็นหัวเชื้อที่แบบเข้มข้นและก็เก่งในส่วนของการย่อยสลายโดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนในกรณีที่ว่าเราเพื่อนๆที่จะใช้แยกกันนะครับตัวนี้ จะเหมาะกับการ ทำปุ๋ยหมักนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบทำปุ๋ยหมักเนี่ยใช้ตัวนี้เลยนะครับจะช่วยในการย่อยสลายแล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์ลงไปในกองปุ๋ยหมักได้ด้วยนะครับโดย1ซองเนี่ย100 กรัมนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะ ขยายให้เป็นหัวเชื้อสูตรน้ำได้200 ลิตร นะครับโดยวิธีการขยาย หัวเชื้อ1ซองกากน้ำตาล4กิโลน้ำ200 ลิตรหมักเอาไว้3วันเพื่อนๆจะได้หัวเชื้อ SM สูตรน้ำ200 ลิตรเอาไว้ใช้งาน นะครับการใช้งานก็เอาหัวเชื้อไปรดราดในกองปุ๋ยหมักได้เลยนะครับจะช่วยในการย่อยสลายได้เร็วขึ้นได้ดีขึ้นแล้วก็ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ที่ดี ไปในกับกองปุ๋ยหมักได้ด้วย นะครับหรือจะนำ หัวเชื้อ SM สูตรน้ำเนี่ยนะครับเอาไป ใส่ในนาข้าวนะครับเพื่อที่จะช่วยในการย่อยสลายฟางข้าวได้ด้วย นะครับหรือจะนำหัวเชื้อ SM สูตรน้ำไปรดราดโคนต้นก็ได้นะครับโดยที่ว่าอัตราส่วนที่จะไปรดราดโคนต้นนะ หัวเชื้อ SM สูตรน้ำ20 ลิตรน้ำเปล่า20 ลิตรเอาไปรดราดรอบโคนต้นได้เลยนะครับจะช่วยในการย่อยสลายเศษใบไม้เศษหญ้าที่อยู่บริเวณโคนต้นแล้วก็ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ ลงไปในดินได้ด้วยนะครับนี่คือวิธีการที่เราจะแยกใช้นะครับหัวเชื้อ SM เนี่ยจะเหมาะกับการทำพวกปุ๋ยหมักนะครับจะมีคุณสมบัติหลักๆเลยคือช่วยในการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุได้ดีมากๆนะครับในส่วนของหัวเชื้อ SM นะ ส่วนในส่วนของสารปรับปรุงดินนะครับ SM ตัวนี้นะครับปริมาณเนี่ย1กิโลนะครับตัวนี้เนี่ย100 กรัมนะ ตัวนี้เนี่ย ถ้าว่าเพื่อนๆจะแยกใช้นะก็เอา ตัก สารปรับปรุงดินเนี้ย200 กรัม หรือว่า 2 ขีดนะครับไปละลายน้ำ20 ลิตร แล้วก็ไปรดราด ผัก สวนครัวพืชผักอะไรต่างๆเนี่ย ได้เลยนะครับอาทิตย์ละ 1 ครั้งนะครับรดราดอาทิตย์ละครั้งก็พอนะครับอัตราการใช้ก็คือ 200 กรัม หรือว่า 2 ขีด ในนี้ก็จะมีเนี่ยตอนนี้ผมแจ้งไว้ว่าซิลิก้านะครับก็จะช่วยในการ ช่วยปรับสร้างโครงสร้างนะครับให้พืชนั้นมีความแข็งแรงนะครับ ต้านทานโรคต้านทานแมลงนะครับอันนี้จะเป็นคุณสมบัติของซิลิก้าอยู่แล้วนะครับแคลเซียมนะครับก็จะช่วยในการปรับค่า pH ในดินนะครับกับค่า pH ในน้ำได้ดีนะครับแมกนีเซียมก็จะช่วยสร้างคลอโรฟิลล์นะครับแมกนีเซียมเนี่ยเวลาเรารดเราฉีดพ่นไปเนี่ยจะทำให้พืชใบเขียวนะครับใบเขียวปึ๊กเลย ใครที่อยากได้ให้พืชใบเขียวดำใบเขียวเข้มเนี่ย หาแมกนีเซียมมาฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ฟอสฟอรัสนะครับนี่จะช่วยในการเร่งรากดอกนะครับช่วยในการเร่งรากที่จะช่วยในการติดดอก นะครับแล้วก็โพแทสเซียมอันนี้ก็จะเป็นจะช่วยในการสะสมแป้งสะสมน้ำตาลนะครับ ในนี้นะครับนี่ก็คือวิธีการนะครับในนี้จะเป็นธาตุอาหารเรียกว่าธาตุอาหารเสริม นะครับซะส่วนใหญ่นะครับจะเป็นธาตุอาหารเสริมซะส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเราเอาไปคู่กันไปใส่ในน้ำหมักปลาเนี่ยเราก็จะได้ธาตุอาหารเสริมที่เข้มข้นที่มากขึ้นนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของการย่อยสลายโดยหัวเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยทำการย่อยสลายได้ละเอียดขึ้นได้ดีขึ้นนะครับ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของ SM นะครับที่อยากจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่อยากจะทำปุ๋ยหมักหรืออยากจะทำน้ำหมักเอาไว้ใช้งานนะครับก็แนะนำเลยนะครับเอาผลิตภัณฑ์ของ SM เนี่ยเพิ่มเติมลงใน น้ำหมักนะครับ ก็น้ำหมักที่แนะนำนะครับก็คือน้ำหมักปลานะครับส่วน อัตราส่วนนะครับ ก็อย่างที่ผมแจ้งเอาไว้ข้างต้นนะครับ หาวัตถุดิบได้ไม่ยากมากนะครับแล้วก็จะเพื่อนจะได้น้ำหมักปลาจำนวน150 ลิตรเอาไว้ใช้งาน นะครับแต่จะใช้ระยะเวลาการหมักนานนิดนึงนะครับแต่ผมเชื่อว่าหลังจาก 6 เดือนไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆแทบที่จะทำเกษตรแบบสนุกมากนะครับ ครบ 1 อาทิตย์ฉีดพ่นน้ำหมักปลาครบ 1 อาทิตย์ฉีดพ่นน้ำหมักปลาครับมีน้ำหมักปลาเอาไว้ 1 ถัง แล้วก็ทำปุ๋ยหมักสักสูตรหนึ่งเอาไว้สักสูตรหนึ่งนะครับ ปุ๋ยหมักแบบง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆที่อยากทำปุ๋ยหมักแบบง่ายๆเลยนะอันนี้เอาแบบ ง่ายโคตรง่ายเลยนะครับ มูลสัตว์มูลอะไรก็ได้มูลวัวก็ได้ขี้ไก่ก็ได้ขี้หมูก็ได้นะครับ1ส่วน แกลบดิบ1ส่วนแกลบดำ1ส่วนขุยมะพร้าว1ส่วน รำละเอียด1ส่วน แล้วก็น้ำหมัก SM สูตรน้ำ นะครับหรือ จะใส่ สารปรับปรุงดิน SM ไปด้วยก็ได้นะครับหมักเอาไว้อย่างน้อย15วัน เพื่อนๆจะได้ ปุ๋ยหมักเอาไว้ใช้งานนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ SM นะครับตัวช่วยในการทำเกษตรอินทรีย์นะครับตัวช่วยในการทำน้ำหมักตัวช่วยในการทำปุ๋ยหมัก ให้กับเพื่อนๆนะครับ ท่านใดที่สนใจ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับกดเข้าไปสั่งซื้อได้ราคาอยู่ที่หลักร้อยนิดๆเองนะครับ สวัสดีครับ